ก็จากตรงนี้ไปแล้วก็ไปหาคุณพ่อที่อุบลราชธานี ขึ้นรถไฟจากตรงนี้สามทุ่ม นิดๆนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะไปถึงที่สถานีปลายทาง ชานชลา วารินชำราบประมาณหกโมงปะ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ นั่งตู้ชั้นสามหอบความหวังกลับคืนบ้านดง ส่งสายตาเศร้ามองส่ง นี่จ้ะถึงดอนเมืองแล้วนะจ๊ะ สนามบินดอนเมือง วิรับชมจากอุบลราชธานี
เจอกันเลยวารินพรุ่งนี้
เจอกันเลยวารินสาววาริน วันนี้ต้องกินน้ำตา
อย่างนี้นะ เออ
พระนุ่มอุบลไม่มา <laughs> ชอบใจ
แบงค์แบงค์ชอบใจ
ชอบใจ หนึ่งเช็ดน้ำตาหนึ่งยังรอพี่ ถึงดื้อจะพา
ว่าแอบแฝง